ครับ คลิปนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung J เจ็ด Prime กัน ตัวนี้ดูเป็น Android หก นะครับ Android หก เพราะว่าสังเกตจากหน้าจอรู้ได้ทันทีเลยนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับในการปลดเนี่ยเราจะต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้มือถือก่อน หรือใช้เน็ตซิมก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ซิมเนาะ ก็เราจะทำการเชื่อมต่อโดยใช้ Wi-Fi แทน ก็คือในการปลดจะต้องมีเน็ตนะครับ โอเค เนี่ยครับ ขึ้น Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ปุ่มย้อนกลับมือถือเครื่องนี้มันกดไม่ได้นะ ดังนั้นผมจะทำการรีเซ็ตเพื่อไปหน้าแรกก่อนนะครับ เราจะลองทำการปลดผ่านโหมดคนพิการนะครับ ว่าจะโอเคไหมนะครับ เพราะว่าการปลดเนี่ยมันมีหลายวิธีนะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโดยใช้วิธีโหมดคนพิการให้ดูก่อน ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ลองวิธีอื่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ มือถือรีสตาร์ทก็ใช้เวลานิดนึง อ่ะ โอเค นะครับ ขึ้นมาละ ทีนี้โหมดคนพิการเนี่ย เราสังเกตว่ามันจะมีรูป รูปคนยืนอยู่เห็นไหมเนี่ยครับ เราสามารถเข้าสู่โหมดคนพิการได้ตัวนี้โดยการกดเข้าไปแล้วกด Talk Back นะครับ กดเปิดที่คำว่า Talk Back นะ เปิด Talk Back ป๊าบเข้าไป โอเคครับ เนี่ย ตอนนี้โหมดคนพิการทำงานแล้ว ให้เราวาดตัว L นะครับ เสร็จแล้วลองเลือกคำว่า Talk Back Setting ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ในโหมดคนพิการต้องใช้สองนิ้วนะครับ ถ้าท่านใช้นิ้วเดียวใช้ไม่ได้นะ ใช้สองนิ้ววางลงแล้วเลื่อนครับ ลองเลือกคำว่า Help นะครับ อ่า โหมดช่วยเหลือนะครับ กดเข้าไป แล้วเลือกตัวบนสุดครับ ป๊าบเข้าไป ปกติมันจะเข้าขึ้น YouTube ขึ้นมานะ อันนี้มันบอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ นี่ ถ้าใช้ไม่ได้แบบนี้เป็นปัญหาเลยทีนี้นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ให้เรากลับมาที่หน้าแรกใหม่นะครับ ทีนี้วิธีที่สองนะครับ เราใช้วิธีเข้าสู่โหมดคนพิการไม่ได้ เราจะใช้วิธีที่สองคือใช้สุ่มรหัสมั่วของ Wi-Fi นะ เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ ตรงช่องรหัสนะครับ พิมพ์มั่วลงไปเลยแบบนี้นะครับ อ่า ถ้ามันกดดับเบิลคลิกไม่ได้ให้ติ๊กช่องก่อนนะ จากนั้นดับเบิลคลิกใหม่ครับ ป๊าบเข้าไป เนี่ยครับ มันจะมี Google Assistant เห็นไหมนะครับ กดเข้าไป ป๊าบเข้าไปแบบนี้ โอเค มันจะเด้งเข้าสู่ Google ใช่ไหม เพื่อให้เราสามารถค้นหาได้ เราจะทำการโหลดไฟล์นะครับ โหลดไฟล์โดยใช้ Google ให้ท่านพิมพ์คำว่า frp tool ลงไป นะครับ ช่องนี้ frp tool โอเคครับ ถ้าพิมพ์แล้วก็กดค้นหาเลย เนี่ยครับ จะโผล่หน้าเว็บขึ้นมาแบบนี้ ลองกดเข้าไปครับ ปั๊บ โอเค กดเข้าไม่ได้เป็นปัญหาอีกนะครับ ถือว่าเด้งนะแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการต่อไปทำยังไง ให้เราพิมพ์ตัว F ตัวเดียวครับ มันจะมีไฟล์ Manager โผล่ขึ้นมา เสร็จแล้วให้นำไฟล์ที่ช่วยในการปลดใส่ Memory นะครับ ไฟล์พวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาวางไว้ใต้คลิปนะ ท่านสามารถโหลดได้นะครับ จากนั้นนำไฟล์พวกนี้นะครับ ก็ใส่เมม จากนั้นเอาเมมใส่ที่ตัวเครื่องที่จะใช้ปลด โอเค อ่ะตอนนี้เมมเมมที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นเมมสามสิบสองกิกนะครับ memory สามสิบสองกิกเนี่ยครับ พิมพ์ตัว F ปุ๊บจะโผล่ File Manager ขึ้นมา กดเข้าไปเราก็เลือกเป็น เอส ดี card ครับ จากนั้นให้เราเลือกไฟล์ที่มีชื่อว่า frp bypass นะ ไฟล์นี้นะครับ มันจะติดตั้ง Google Account แล้วก็เราสามารถใส่เมลตัวใหม่ได้ในแอปเดียวตัวนี้เลยนะครับ เปิดพอเปิดเข้าไปเนี่ยมันไม่รู้จักแหล่งที่มา เราต้องเปิด unground ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยติดตั้ง install ตรงเนี้ย โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอดู ถ้ามันติดตั้งได้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายถูกนะ เนี่ยครับ แบบนี้ แล้วก็จากนั้นเรากด Open เลยนะครับ กด Open ป๊าบเข้าไป อ่า กด Open เสร็จเรียบร้อย มีสองไฟล์เห็นไหมสองฝั่งนะครับ ให้เรากดมุมขวานะครับ ตัวนี้เราจะทำการติดตั้ง อ่า Android นะ เราติดตั้งเวอร์ชันหกนะครับ เพราะว่าที่ผมดูเนี่ย มือถือเครื่องนี้น่าจะ Android หก แล้วก็เปิดไม่รู้จักแหล่งที่มาเหมือนเดิมครับ โอเค จากนั้นก็ทำการ install ครับ ติดตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันติดตั้งได้มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกเหมือนเดิมนะครับ ถ้า Android มันตรงรุ่นมันจะกากบาทเลยนะครับ นี่ติดตั้งตรงรุ่นเห็นไหม ถ้าตรงรุ่นมันจะบอกว่า App Install เรียบร้อยนะครับ กดปิดครับทีนี้ เสร็จแล้วให้เลือกมุมซ้ายครับทีนี้นะครับ ตัวนี้ Bypass frp กดเข้าไป กด Browse นะครับ จากนั้นเลือกจุดสามจุดมุมขวาครับตรงนี้ อ่า เลือก อ่า Sign in นะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ก็คือลงชื่อผ่านเบราว์เซอร์นั่นเอง ตัวนี้เราสามารถเอาเมลตัวใหม่ใส่เข้าไปได้แล้วนะครับ นี่ใส่เมลใหม่เราเข้าไปได้เลย อ่า ไม่จำเป็นต้องเป็นเมลเก่าแล้วนะครับ ใส่เมลตัวใหม่ได้เลยที่เราสมัครใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เมลของผมนะครับ ทีนี้หลังจากเราใส่เมลใหม่ มันจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะ คือมันใส่ได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำการ restart ครับหนึ่งครั้งเลย ทีนี้ restart เลย โอเค พอ restart ขึ้นมาเนี่ย เราเราจะสามารถกดข้ามได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมมาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะนะครับ อ่า อย่างน้อยก็เพิ่มกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับ นี่หลังจากเราทำการ restart เสร็จนะครับ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมหน้าแรกนะ หน้า Welcome เนี่ยยินดีต้อนรับเนี่ย จากนั้นเราก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ กดถัดไปเลยนะครับ ทีนี้มันจะกดข้ามได้นะนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะกดข้ามไม่ได้ เดี๋ยวมันจะทำการเช็คนะครับ ว่าตอนนี้มือถือเรามีบัญชีหรือยังเนี่ยครับ Account เห็นไหมนะครับ มีบัญชีเรียบร้อยครับ กดถัดไป มันจะหมุนอยู่ตรงนี้ประมาณสัก สอง นาทีนะครับ โอเค หลังจากที่มันทำการเซตค่าเครื่องเสร็จจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดข้ามได้นะ รหัสเราไม่ต้องตั้งนะครับ อ่า ข้ามไปก่อน เดี๋ยวให้เจ้าของเครื่องเขาไปตั้งเอาเอง โอเค ตัวไหนข้ามได้ข้ามครับทีนี้ ตัวนี้ข้ามได้หมดละ อ่า อันนี้ตั้งค่าเกี่ยวกับ Samsung Account นะครับ อันนี้ก็กดข้ามไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้โหมดง่าย อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ มือถือเครื่องนี้มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะนะครับ เพราะว่าการตั้งค่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะง่ายกว่าภาษาไทยนะครับ ดังนั้นเราจะมาทำการตั้งให้เป็นไทยครับ ทีนี้ทำยังไง ก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ ให้ท่านมองหาที่มันมีรูปคนนะ ไอ้รูปตัว A สีเขียวๆนะครับ อ่า เนี่ยครับตัวนี้ language นะครับ เข้าไปที่ language นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นไทยเลยนะครับ โอเค เห็นไหม มือถือก็เปลี่ยนเป็นไทยแล้วครับ ง่ายนะครับ ทีนี้มือถือเครื่องนี้มัน ปุ่มย้อนกลับมันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเมนูช่วยเหลือขึ้นมาด้วยนะครับ วิธีการก็เข้าไปที่การช่วยเหลือและการเข้าถึงนะครับ ให้เราติ๊กคำว่าเมนูช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้กดเปิดปั๊บ มันจะมีปุ่มลอยโผล่ขึ้นมา เนี่ย เราสามารถกดย้อนกลับได้ เจ้าของเครื่องก็สามารถใช้งานได้แล้ว เห็นไหมนะครับ ปุ่ม ปุ่มปิดแอปเนี่ยได้นะ ปุ่มย้อนกลับไม่ได้ ปุ่มกลางก็ไม่ได้นะครับ เขาไปเปลี่ยนจอที่ไหนมาไม่รู้นะครับ ทำให้ปุ่มสองปุ่มนี้ไม่ทำงาน โอเค แต่เราก็อาศัยปุ่มลอยตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ